สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเวลาเราแชร์นะครับแชร์คอนเทนต์ ใน Facebook แล้วเนี่ย จะไม่ขึ้นเป็นรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ก็คืออย่าง สมมุติเวลาเราใส่ลิงก์มาแล้วเนี่ย กดแชร์แต่ว่ามันดันไม่ขึ้นรูปขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ของเรานะครับ ก็คือให้เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ พอเข้าเว็บมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ก๊อปลิงก์ที่มีปัญหานะครับ ที่วิดีโอไม่ขึ้น ก็วางที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดแก้ไขจุดบกพร่องหนึ่งครั้งนะครับ นะครับว่า มันจะไม่ขึ้นเป็น ยังไม่ขึ้นเป็นรูปภาพ นะครับ ให้เรารอสักพักหนึ่งแล้วก็ มากดที่ Scrape นะครับ ครั้งหนึ่ง จากนั้นก็จะรอให้ตัวเจ้าเว็บ อของ Facebook เนี่ยทำการแก้ไข ลิงก์ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยกดครั้งเดียวอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะยังมีปัญหาอยู่ ให้ลองกดอีกรออีกสักพักนึงนะฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอสักพักหนึ่งทิ้งช่วงเวลาไว้สักพักหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มามากดดู แล้วลองดูตัวอย่างด้านล่างว่ามันขึ้นเป็นไอ้นี่แล้วหรือยัง ขึ้นเป็นรูปภาพหรือวิดีโอแล้วเราแล้วหรือยังนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ของผมเน็ตมันจะช้านิดนึงนะครับ เลยอาจจะทำให้ไม่ขึ้นเป็นรูปภาพ นะฮะ สำหรับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลองเอาลิงก์ไปแชร์ดูที่ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับว่าขึ้นมาแล้ว ขึ้นเป็นของวิดีโอละ ตรงนี้อาจจะเป็นวิดีโอ แต่ว่าพอพอแชร์ไปแล้วเนี่ยจะเป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมลองแชร์โพสให้ดู เห็นไหมครับว่า จะขึ้นเป็นวิดีโอแล้วสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าขึ้นอยากให้ขึ้นเป็นเนื้อหาแล้วก็กด แก้ไขจุดบกพร่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้มันขึ้นเป็นตัวอักษรของเราที่เราตั้งไว้เป็นหัวข้อนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ